มีมติให้ รวบรวมผลงานส่งเข้าประกวดนะครับ ซึ่ง หอการค้าจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ก็มีการรวบรวมผลงาน ส่งเข้าประกวดทุกๆปีนะครับจะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ผ่านเกณฑ์ดีเด่น จนได้รับยอดเยี่ยม นะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่หอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการรวบรวมผลงาน ส่ง ประกวดกับหอการค้าไทยนะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับ นับว่าเป็น ความ ภาคภูมิใจนะครับของ ทางคณะกรรมการบริหาร สมาชิกนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ทางหอการค้าไทยได้มีคณะทำงานนะครับ มาขับเคลื่อน กุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์นะครับ ให้ได้รับรองมาตรฐาน GI
แล้วก็ มีความภาคภูมิใจนะที่ได้เห็น พี่น้อง ชาวหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้เห็นผู้นำในภาคธุรกิจ เอกชนนะครับ ซึ่ง เข้ารับการพิจารณาคัดเลือก เป็นประจำทุกปี การทำงานและในความร่วมไม้ร่วมมือของ ท่านประธานยิ่งนะครับในการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา นอกจากนั้นก็ในส่วนของภาคเอกชนไอ้ภาคประชาชนนะครับ
กาฬสินธุ์นะครับ
เขาเรียกว่าที่มอบไปเป็นของดีนะ
ธวัชชัยรอดงามนะ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสัก2 ปีมั้ง
อึดใจเดียวครับ
แป๊บเดียวนะครับ ครับ
แม่เอ๋ย ยายเฉยให้ฉัน ยา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม หรือเจ้า เขาใครบังไว้ซ่อนชมข้าขอวอนไทยพนม ยอมสิ้นลมบวงสรวงเจ้าไป
5 4 3 2 1 0 ครับก็
ขอแสดง
ยินดีมาก ๆ ครับ
ช่างน่าสงสารนักอะไรใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรัก
<laughs>
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่กาฬสินธุ์เหมือนกัน
สุดยอดเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวกัน
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบที่พิทักษ์
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้โอ้ขอบพระคุณครับ ไม่คิดจะยอมแพ้ขอบพระคุณครับ ไม่แพ้โอ้ขอบพระคุณครับ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคง
นะครับขอให้ทุกท่าน มีพลังนะครับที่จะ สู้นะครับ แล้วก็ทำงานเพื่อจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
จะได้ว่าอยากพาแม่ไปดู
ใช่ใช่นี่ คุณนายครับบอสครับ เดี๋ยวพาไปดูบ้าน
เดี๋ยววันหลังไปชมเดี๋ยวเฮียไปกรุงเทพก่อนเสาร์อาทิตย์นี้
เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจอ อย่าเกรงใจโทษให้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ตลอด
เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล ถูกมีไว้ ตั้งใจ ความรัก แทนก่อน
แต่มันไปยืนคุยกันอยู่ ไอเราก็บอกสตาร์ทรถพร้อมกันแต่มันคุยกัน เสียเปรียบ
นี่แหละเวลาศาลตัดสินนี่แหละ ต้องเปิดกล้องต้องเปิดกล้อง
ไหว ไหม บอกมา
มากินที่เช้าเลย
โอกา
เอาชนเนี่ย
สของ
เอาชนตัวมาแล้วไกลอ่ะ ต้องชนหน่อยดิ
ศรัทธา ไม่มีท้อ
ไม่ทำหรอกที่รู้อยู่ อาจจะไม่ได้เป็นนายพลตำรวจนะครับ เอาเป็นนายร้อยปลอมๆก็ได้นะครับ <laughs> มอบให้สำหรับ ท่านมนตรีครับ
ถือว่าเป็น ผู้ บุกเบิกเลยนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์ให้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะคะ ให้ระดับประเทศองค์กร ของหอการค้านะคะ ทั่วประเทศได้รู้จักกาฬสินธุ์เราก็ในครั้งนี้ค่ะ ก็ ยินดีค่ะกับ หอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราค่ะ ที่จะนำพากาฬสินธุ์เรานะคะ พัฒนา และก็จะพาจังหวัดกาฬสินธุ์ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ เปิด เมืองนะคะ เปิด โลกทัศน์นะคะ เปิดวิสัยทัศน์ที่จะไป ในระดับประเทศค่ะ และก็ยังเล็งไปถึงระดับต่างประเทศด้วยค่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาสองเพลงค่ะ ในเพลง แรกนะคะ เพลงเก็บตะวันค่ะ ที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอากาลเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝน คงไม่นานตะวันส่องแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสง ส่องให้ฟ้างดงาม
เสียงดีเสียงดีเสียงดี มองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองสามโอเคครับโอเคครับ มาเต้นครับมาเต้นมาเต้นด้วยกันมาเต้นหน่อย
เมื่อเป่าแสง ให้ร้อนแรงกันแสงอาทิตย์
ได้นะ อยากมาเต้นครับมาเต้นด้วยกันหน้าเวทีครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
คือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอัน
เชิญ YEC กาฬสินธุ์นะครับ ร่วม
บางครั้งสองให้ใจฉันสุขสันต์ จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางท่านกิตติมศักดิ์
ดาริกา อยาก เฝ้า มอง หัวใจรับรองเพียงมองไป เฝ้าแต่ ตรงหรือไทย ต้องมองแต่ใจเศร้า คง รักดาว คง ต้องอื่นคง ตรงเสีย โอ้ ดาว ดาวเห็นใจ คนชีวิตแสน เจ็บแค่นั้นก็คง มัวมาสิ้นหวังทำไม กูมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน เริ่มใหม่
ยิ่งประธานอ้อม แล้วก็ผมแล้วก็โซดา แล้วก็ร่วมกับภาค
หน้าบ้านควันยืน คืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสัก พอรุ่งเช้านอนตื่น จะลาควันยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตา ที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก้ ผู้โก้ใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยาก สีแต่สีไร อยากอยู่ใกล้ แม่คุณตา เมื่อมารุนแล้วเจ้าแก้วตา ต้องพลอยเรือคนหนา แม่คนตา ที่ขอลาก่อนชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอน ครับก็ เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับวันนี้ครับ เป็นบุญตา ที่ลืมชาวเรือ ครับผมครับขอมอบสักหนึ่งเสียงเพลงนะครับเป็นเพลงสนุกสนุกนะครับมันๆขอ เชิญทุกท่านนะครับมาร่วมสนุก ไปหรือไทยคืนที เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเรามาชมไฟ
ขอทุกคนร่วมสุขหน้าเวทีครับ
นั่งรถไฟถึงในไซโย
ขอเสียงตบมือกับหอการค้ากาฬสินธุ์ครับเรียนเชิญครับ
เชิญทุกใจในโลกอยู่ไซโยไฟ
ต่อเป็นรถไฟครับต่อเป็นรถไฟครับ นี่คือความสำเร็จของหอการค้าประธานยิ่งครับเลขา
ไซโยตึงใจแล้วหรือไทย
เฮียโจ้
เล่นรถไฟ
เล่นรถไฟครับเล่นไฟครับหอการค้าทุกคนครับเรียนเชิญครับ
ให้คืนอย่างนี้เตือนยังคงอยู่ ช่วงนิรันดร์คืนวันที่ รอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมา
เลขาโจ้ครับจัดเลย
เล่นน้ำกัน
พลิกลงไป
น้ำ
นี่คือความสำเร็จครับมีหัวขบวน
ตัวตะวันทองอันสดใส ใจเจ้า
เราจะรักษาแชมป์ครับ
ลมยามเย็นพัดพาและลงแสงทองอลามพอดูความงามธรรมชาติไว้
ท่านนายกไข่มุกครับท่านนายกไข่มุก
ดุจดังเป็น มณีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้
ตอนนี้เสียน้อยไปหานายกไข่มุกแล้ว
งามเพลินใจหากใครได้ชม
ท่านสวสิทธิศักดิ์ครับ ต้องเป็นหัวขบวนครับ
มนต์ไซโยติดตึงใจแล้วหรือไทยให้มายืนนี้เตือนดังคงอยู่
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ อดีตสวสิทธิศักดิ์ครับเรียนเชิญครับหัวขบวนครับ เรียนเลยครับ
ช่วยดังคืนวันที่รอ
ท่านรองนายก อนาคตท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์
สุดที่รอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน
อาจารย์ตั้มจะไปบอกสเก็ตข่าว
มาแม่ป่าไหวแข่งกันตัวตะวันทองอันสดใส ซึ่งใจเจ้าส่องแสงงาม
กาฬสินธุ์หน่อยเลย พักพักพัก เพลงนี้เราจะร้องจนถึงตี 2:30นะครับ จนกว่าโอเล่ช็อปจะปิด
โอ้ยมาสร้างหัวขบวนน้องภาพเสียคนนะ
มันไปสร้างโพดหัวขบวน
ร้องเพลงต่อไปเพลงอะไรครับอีกสักเพลงหนึ่ง ขอได้เลย
ดังคืนวันที่รอ ที่รอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำลงมาวัน ดวงตะวันทองอันสดใส ซึ่งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ่งใจเจ้าส่องแสงงาม เจ้าส่องแสงงาม เชิญหัวขบวนนะครับผม สิ่งหนึ่งเช่นไรครับ
อีกหนึ่งเพลง30จังแถว สามชา ใครนั่ง
ต่อครับต่อครับหนึ่งเพลงครับ
ให้ทุกคนหน้าเวทีครับ
สาบอยู่ขวัญตาน้องเอ๋ยที่มา ป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ขอบคุณนายกท่านนายกคนสวยนะครับ
นายกไข่มุกครับ ขวัญใจพี่น้องประชาชนนายกอบจครับ
โอ้ยบอกให้เราอยู่แล้วก็อยู่อีหลี สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้หลักผู้ใดเรืออยู่หรือเปล่าเนี่ย30ยังแก้ว แก้วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30
ประธานยิ่งออกมาแล้ว
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
เลขาโจ้คนข้างกายเสียปอนโอเล่ช็อปและ คุณแม่รัตดาครับขอเสียงตบมือดังๆครับผม
ขอบคุณครับ ก็ ผมว่าวันนี้ว่าคุณแม่
ครับอีกเพลงใช่ไหมครับ
ดีใจที่สุด
ร้องเพลงคู่กันหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือให้กับคุณแม่
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
ก็ทำนาเกลือ ขายเกลือมาซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
ที่มาเจอคนงามคนงามมาเจอดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบ ที่ รักน้องก่อน
จะไปที่ยังที่สมุทรสาคร
ที่พี่เว้าวอนพูดมาก็ไม่จริง
ที่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็เป็นข้าวเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา คุณค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติอันหนึ่ง
ขอให้โอเล่ไทยนะครับ เฮงเฮงเฮงร่ำรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านพังพังพัง ขออนุญาตนะครับ อวยพรให้เฮียหญิงนะครับ ประธานหอยอดเยี่ยม ตกเสงกาฬสินธุ์นะครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยพังพังพัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็สิ้นเสียงพัง
ที่รัก ปากน้ำโพ
ถ่ายวิดีโอหน่อย
ที่เคย
ทำงานหน่อย
ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปไกลพอจะคิดถึงคนนครสวรรค์ ศูนย์กลางวังยมน่านรวมกระแสทานประสานใจคน
ที่อีสาน ทางไกล
ใครเปิดแผ่นเนี่ย
เจอจะใจสาวปากน้ำโพ เมืองต้องมน วันวันไม่ไหวไหวหัวใจรักนางมากล้น เมืองนามน ชีวัน ขวัญชีวี
เรา รักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันไปตอนนี้ที่คงได้เป็นเคยประมวลไทย
และที่เธอ
สุดยอด
ปากน้ำ
ประมวลไทยกาฬสินธุ์นะครับให้ร่ำรวยเป็น
อ้อนไปอ้อย
พันล้านหมื่นล้าน
แค่ พองแค่ทองแม่สาวเมืองสี่แคว ในมอมแน่ๆพ่อแม่ไปขอทันที
เอาใครไปปิดเทปหน่อยดิ ไปปิดแผ่นหน่อย
ไปปิดแผ่นหน่อยนะ
มันคือแท้
โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะโอ้โหขอบคุณ
ขอบคุณ
เรารักกันมา
นับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่
เพิ่งรู้ว่าท่านเลขาร้องเพลงเพราะขนาด
ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี
โอ้
ไอ
สุดๆถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสำออยเทคแค
วันนี้ประมวลไทยมาทั้งสามเขยนะครับ
ไกลกันแสน คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที
อีก5เพลงนะครับ อีก5เพลงนะครับ แล้วผมจะขึ้นได้ไหมผมเมา
จะกอบเชิญครับ ผมจับให้
จับหน่อยผมทำไมจับหน่อยนะ
เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เราคือครอบครัวของหอการค้ากาฬสินธุ์ Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งนะครับจัดอังจัด เป็นปีละวัน เป็นวันเกิดที่เบียนเข้ามา ปรารถนา
ให้สุขส่งความทุกข์ ส่งเป็นเสียงอวยพร
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พรประเสริฐ
โปรดจงนำ
นำไป
เป็นพรใหญ่จากใจให้มา ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ตัวเอง
สา
ครับลำดับต่อไปขอ
ขอบคุณครับ
อนุญาตเรียนเชิญท่านประธานยิ่งอวยพรให้กับคุณนายเลขาครับผมเรียนเชิญครับ
ครับผม ก็ ใน วาระพิเศษนี้นะครับ ผมว่าเป็น ทุกอย่างโดนจัดสรรมาแล้วนะครับที่จะได้มีการร่วมฉลองนะครับ จากแขกผู้มีเกียรตินะครับ และท่านกรรมการนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ของ หัวใจของกรรมการทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมเองนะครับ เป็นรองปอนเป็นท่านเลขาโจ้หรือ
เรียก หวง รัวเรารำคำสวน โอ้ชีวิตชีวิตจิตใจ มันหนาวยิ่งเป็นชายพิไรพิราช วน ดินตะวันดวงฉันจะบันรันจวนเห็นร่างก็พลางร่างนวลให้โอย
ป้าป้าขออีกสักครึ่งชั่วโมงครับป้า
หวน หวนสาว
เอาไปสมัครให้ปากเข้าไป
กิน
ป้าเข้าไวไหมครับ
แส ง มีสโลปแดงแปงแดนใจเรา สายัน งาม
รูปร่างหน้าตาเดียวกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะ